สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BomBayeah Channel นะครับ วันนี้ผมมีไอเทมหนึ่งมานำเสนอสำหรับสายถ่ายรูปของเล่นโดยเฉพาะเลยนะครับ มันก็คือ Snap Smoke Remote Control Stand นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไอเทมที่มาจากจีนนะครับ มันคืออะไร เรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับ เมื่อแกะกล่องออกมาก็จะเจอของประมาณนี้นะครับ นี่คือเราค่อยๆดูกันว่ามีกันบ้างนะครับ 1 ตัวแท่นวางนะครับ 2 ขา stand สำหรับใช้โมเดล 1:6 นะครับ ตัว stand แบบใสนะครับ ที่เติมน้ำตัวจับโมเดลอัตรา 1:12 นะครับ แล้วก็ตัวฐานเสียบนะครับสำหรับใช้กับโมเดลกันดั้ม เกรดต่างๆนะครับ คราวนี้เรามาลองดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันดีกว่าว่าใช้งานไงนะครับ ตัวรีโมทนะครับใช้ถ่านแบบแบน1ก้อนนะครับ เสียบเข้าไปที่ด้านตูด ส่วนตัวฐานที่ใส่ถ่านอยู่ด้านล่างของฐานนะครับ ก็เปิดออกมาก็จะเป็นถ่านแบบ AA 3 ก้อนนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดอยู่ตรงด้านข้างนะครับ พอใส่เรียบร้อยปุ๊บ มันจะมีจุกเติมน้ำอยู่ด้านบน ถอดจุกออก แล้วก็เอาตัวที่ปั๊มน้ำนะครับ อัดน้ำลงไปให้เต็มเลย คราวนี้เรามาดูการใช้งานของรีโมทกันดีกว่าว่าเบอร์ 1 เอาไว้ทำอะไรนะครับ ตัวเบอร์ 1 นะครับก็จะทำให้ควันและไฟครับติดค้างอยู่อย่างนั้นไปเลยครับ พุ่งแบบว่าต่อเนื่องเลย และถ้าพุ่งนานๆก็ ของเล่นคุณก็อาจจะเปียกได้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เปียกมากครับ เพราะมันน้ำฝอยๆออกมานะครับ ส่วนตัวปุ่มเบอร์ 2 นะครับ ก็จะทำให้ไอน้ำที่พุ่งออกมาครับ พุ่งเป็นจังหวะสลับหยุดไปเป็นจังหวะนะครับ ก็จะพ่นออกมา สักระยะหนึ่งแล้วก็จะหยุดพ่นสักระยะหนึ่งแล้วก็จะกลับมาพ่นอีกระยะหนึ่งนะครับ ส่วนปุ่มเบอร์ 3 จะเป็นปุ่มเปลี่ยนสีไฟนะครับ ตัวระบบไฟนี่นะครับก็จะเป็นระบบ LED 3 สีผสม ก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลืองนะครับ ผสมเป็นแม่สีทำให้เปลี่ยนสีได้ถึง 7 สี แต่พอดีตัวที่ผมได้มาเนี่ยสีแดงมันเสียไปข้างหนึ่งนะครับ ทำให้เวลาผสมมันก็จะกลายเป็นสีแปลกๆแบบที่เห็นนะครับ ก็ เวลาเลือกซื้อก็ลองดูร้านที่เขารับเคลมได้นะครับ พอดีผมร้านที่ผมซื้อมาเนี่ยเขาให้เคลมได้ก็สบายใจกันไปนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นสินค้าจากส่งมาจากจีนมันอาจจะมีบั๊กมีข้อผิดพลาดกันบ้างนะครับ ก็ลองดูร้านที่เขา การันตีสินค้าเขาจะดีกว่านะครับ จะได้สบายใจกันไป คราวนี้ก็มาลองดูการใช้งานกับขาตั้งบ้างดีกว่าว่าเราเสียบใช้กันยังไงนะครับ ก็ตัวที่ฐานนะครับจะมีรูสำหรับวางขาตั้งใสเนี่ยนะครับ อยู่ 5 รู ก็เราก็ลองเลือกจัดมุม position ที่เราชอบได้เลยว่าเรา จะวาง position ของตัวขาตั้งไว้มุมไหนนะครับ เพื่อที่จะจัดท่าโมเดลของเราได้ตามที่เราต้องการ เรามาดูข้างๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วผมก็ใช้กับหัวตัวสเกล1:12นะครับ ที่เป็นหัวหนีบ มันก็จะมา ใช้งานยังไง เราลองมาดมควันดีกว่านะครับ ก็ผมก็เอามาลองกับตัว HG Great Mazinger ของผมนะครับ นี่จับ position เรียบร้อย แล้วก็เลือกสีไฟที่ชอบ เดี๋ยวลองปิดไฟดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะ หน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับ พอปิดไฟแล้วก็จะเป็นไฟออกมาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าที่เห็นออกมาเป็นไฟ two-tone 2สีน้ำเงินกับสีม่วงไม่ใช่อะไรนะครับ มันไม่ได้ออกแบบมาเป็น2สีอย่างนี้ พอดีตัว LED สีแดงด้านขวาของผมอ่ะมันเสีย มันก็เลยผสมสีไม่ได้นะครับผมลองเปลี่ยนไฟให้ดู ก็มันก็จะประมาณนี้ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้าง ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ มีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์มา ผมรับรองว่าอ่านทุกเมนต์แน่นอน อันนี้ก็เป็นคลิปที่มารีวิวกันคลิปแรกนะครับ ก็ขอฝาก เพื่อนๆช่วยวิจารณ์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็ลองติดตามกันได้นะครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กันให้ด้วย ขอบคุณครับ อันนี้ผมก็จะลอง ทิ้งไปกับ ภาพอีกสักแป๊บนึงแล้วกันครับ ลองชมกันดูนะครับ